ทำไมฟอร์มของโนนี่มาดูเอเก้ถึงได้รับโอกาสในยุคของเอ็นโซมาเรสกาตลอด นี่คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล มากันที่ข้อดีก่อน หนึ่งเลยก็คือทักษะการเลี้ยงบอลและความเร็ว โนนี่มาดูเอเก้เป็นนักเตะที่มีความเร็วสูง และทักษะการเลี้ยงบอลที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว ซึ่งทำให้เขานั้นเป็นภัยคุกคามในเรื่องของเกมรุก โดยเฉพาะเมื่ออยู่ในพื้นที่แคบๆ เขามีความคล่องตัวสูง และสามารถใช้เทคนิคในการเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้อย่างมีความแม่นยำ นอกจากนี้ เขายังมีความสามารถในการเลี้ยงบอลจากขอบสนามมาถึงเขตโทษได้อย่างอันตราย ทำให้สามารถสร้างจังหวะให้กับเพื่อนร่วมทีม หรือแม้แต่ทำประตูได้เอง การสร้างโอกาสในเกมรุก มาดูเอเก้ไม่ได้เป็นแค่ตัวทำประตูเท่านั้น เขายังมีบทบาทสำคัญในการสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมในหลาย ๆ ครั้ง เขามีจังหวะที่จะจ่ายบอลหรือสร้างความตึงเครียดให้กับแนวรับของคู่แข่ง ซึ่งช่วยให้ทีมนั้นมีโอกาสทำประตูจากการจ่ายบอลที่อันชาญฉลาด เขามักใช้ความเร็วและทักษะในการเลี้ยงบอลเพื่อดึงตัวประกบจากคู่แข่ง ทำให้เกิดพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีม และเปิดช่องให้มีโอกาสทำประตูได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้เขายังสามารถเลือกจ่ายบอลในจังหวะที่เหมาะสม เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมนั้นมีโอกาสทำประตูได้สูง เหมาะสมกับแท็กติกของมาเรสกา ในระบบการเล่นของมาเรสกาที่เน้นการครองบอลและโจมตีจากริมเส้น มาดูเอเก้เหมาะสมกับบทบาทนี้อย่างมาก เขามีความสามารถในการเก็บบอลและใช้ความเร็วในการเล่นโต้กลับได้ดี ทำให้เชลซีสามารถสร้างความหลากหลายในการโจมตีคู่ต่อสู้ การที่มาเรสกาเลือกให้มาดูเอเก้ลงสนามต่อเนื่องเป็นเพราะเขานั้นมีทักษะที่ตรงกับสิ่งที่โค้ชนั้นต้องการในระบบการเล่น รวมถึงสามารถทำให้ทีมนั้นเล่นได้รวดเร็วขึ้น และมีแนวรุกที่อันตรายมากขึ้น ศักยภาพในอนาคต ด้วยอายุที่ยังน้อยเพียง 22 ปี มาดูเอเก้มีเวลาในการพัฒนาและปรับปรุงฟอร์มการเล่นของเขาในระดับสูงได้มากขึ้น หากเขานั้นสามารถปรับปรุงข้อบกพร่องในบางด้าน เช่น ความมั่นใจในการตัดสินใจ หรือการเล่นเกมรับ เขาจะสามารถกลายเป็นนักเตะที่สำคัญของทีมได้ในอนาคต การที่เขานั้นมีความสามารถและศักยภาพที่สูงในด้านเกมรุก รวมถึงการปรับตัวในทีมได้ดี ทำให้เชลซีนั้นสามารถสร้างอนาคตที่สดใสให้กับเขาได้ หากเขายังรักษาฟอร์มและพัฒนาต่อไป และนี่ก็คือข้อเสียของมาดูเอเก้ หนึ่งเลย ความสม่ำเสมอของฟอร์มการเล่น แม้ว่ามาดูเอเก้จะมีทักษะและความสามารถที่ยอดเยี่ยม แต่เขายังประสบปัญหากับความสม่ำเสมอในการเล่น โดยบางเกมเขามีฟอร์มที่โดดเด่น แต่บางเกมก็ไม่สามารถแสดงผลงานที่คาดหวังออกมาได้ ซึ่งอาจส่งผลต่อการตัดสินใจของโค้ชในเกมถัดไป วงเล็บแต่สุดท้ายมาเลสกาก็เลือกอยู่ดี ฟอร์มที่ไม่คงที่ในบางครั้งทำให้เขานั้นไม่สามารถพึ่งพาได้ในทุกเกม โดยเฉพาะในเกมที่มีความกดดันสูง เช่น เกมกับทีมใหญ่ หรือเกมที่ต้องการผลการแข่งขันที่ดี 2. การตัดสินใจในจังหวะสุดท้าย มาดูเอเกยังคงต้องพัฒนาในเรื่องของการตัดสินใจในจังหวะสุดท้าย โดยเฉพาะในเรื่องของการยิงประตู หรือการส่งบอลในจังหวะสำคัญ เขามักจะมีความผิดพลาดในการเลือกการกระทำที่ดีที่สุดในบางสถานการณ์ ซึ่งบางครั้งเนี่ยทำให้เสียโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดาย การตัดสินใจที่ไม่แม่นยำทำให้เขาพลาดโอกาสในการทำประตู หรือไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจากโอกาสที่มันควรจะเกิดขึ้น หากเขานั้นสามารถปรับปรุงเรื่องนี้ได้ เขาจะสามารถเป็นนักเตะที่มีผลต่อเกมได้มากขึ้น 3. เกมรับและการช่วยป้องกัน แม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่มีความสามารถในเกมรุก แต่เขาก็กลับมีจุดอ่อนในการช่วยเกมรับ เมื่อทีมเสียบอล มาดูเอเก้ยังไม่ค่อยลงมาช่วยเพื่อนร่วมทีมในการป้องกันและยับยั้งการโจมตีจากคู่แข่ง ซึ่งทำให้ทีมนั้นเสี่ยงที่จะเสียประตูจากการโจมตีสวนกลับทางริมเส้นได้ง่าย โดยเฉพาะในระบบของมาเรสกาที่เน้นให้ทุกคนนั้นมีบทบาทในเกมรับ เขาจำเป็นต้องปรับปรุงการกลับมาช่วยเกมรับในจังหวะที่ทีมนั้นเสียบอลหรือการป้องกันจากทางริมเส้นในสถานการณ์ที่คู่แข่งนั้นโต้กลับเร็ว 4. การรับมือกับความกดดันในเกมใหญ่ การรับมือกับความกดดันในเกมสำคัญ เป็นจุดอ่อนที่สำคัญของมาดูเอเก้ในปัจจุบัน เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องใช้ความมั่นใจสูง เช่น เกมที่ต้องการผลการแข่งขันที่ชัดเจน หรือในเกมที่มีความสำคัญสำหรับตำแหน่งในลีก มาดูเอเก้บางครั้งแสดงออกมาในลักษณะที่ขาดความนิ่ง หรือไม่สามารถตัดสินใจในจังหวะที่สำคัญได้ ในเกมใหญ่ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด และความกดดันจากทั้งคู่แข่งและแฟนบอล มาดูเอเก้บางครั้งยังไม่สามารถแสดงความมั่นอกมั่นใจในการตัดสินใจ หรือการรักษาผลการแข่งขัน โดยหลายครั้งทำให้เสียโอกาสสำคัญ หรือไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่คาดหวังได้ การขาดความมั่นใจในช่วงเวลาที่ต้องการผลลัพธ์ อาจทำให้เขานั้นพลาดโอกาสในการเปลี่ยนเกม หรือทำประตูในสถานการณ์ที่สำคัญซึ่งถือเป็นจุดที่เขานั้น ต้องพัฒนาต่อไปหากจะก้าวไปเป็นนักเตะระดับท็อป สรุปเลยโนนี่มาดูเอเก้ก็ยังเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงในเรื่องของเกมรุก โดยเฉพาะในด้านของความเร็ว การเลี้ยงบอล และการสร้างโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่เขายังคงต้องพัฒนาในหลาย ๆ ด้าน เช่น ความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่น การตัดสินใจในจังหวะสำคัญๆ และการรับมือกับความกดดันในเกมใหญ่ หากสามารถปรับปรุงข้อบกพร่องเหล่านี้ได้ เขาจะกลายเป็นนักเตะที่สำคัญและมีความมั่นคงในทีมเชลซี ในระยะยาว แต่หากเขานั้นทำไม่ได้ โอกาสกับนักเตะเชลซีหลาย ๆ คน ควรที่จะต้องเปลี่ยนกันได้แล้ว นี่คือสรุปโดยรวมของโนนี่มาดูเอเก้